ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึก
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นวิกฤต สมควรแล้วครับ ที่เราต้องช่วยกัน ช่วยกันไม่ให้พวกเราติดเชื้อ ช่วยกันไม่ให้ผู้อื่นต้องติดเชื้อ และช่วยกันลดการแพร่ระบาดของ COVID-19 ครับทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูกครับทำร่วมกับเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับทำทุกที่ทุกทางให้มากที่สุดครับ เพราะวันนี้ครับเป็นการแพร่ระบาดโดยเราไม่ทราบเลยว่า มีใครติด บ้าง จึงเป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับจำเป็นครับที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทำ2อย่างพร้อมกัน เมื่อจะพบปะกับผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับแม้กระทั่งในบ้านนะครับ เราสามารถทำให้การแพร่ระบาดลดลงได้โดยตัวพวกเราเองครับ โดยยังไม่ต้องอาศัยยาหรือวัคซีนเลย ติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 วันนี้ทั้งโลกลดลงนะครับจะเห็นว่าพื้นที่การระบาดของก็ได้เปลี่ยนนะครับ จากยุโรปและอเมริกามาเป็นเอเชียและ ลาตินอเมริกาครับ มาดูครับ วันนี้มีการแพร่ระบาดลดลงเหลือ 400,000 คนต่อวันนะครับ ประเทศอินเดียครับมีการแพร่ระบาดมากที่สุดนะครับ วันนี้ลดลงแล้วครับเหลือระดับ 100,000 คนต่อวันจากระดับ 400,000 คนนะครับ บราซิลครับกลับพุ่งขึ้นมาอีกนะครับ เป็นระดับ 70,000 คนคือระดับประมาณนี้ของบราซิล ส่วนอาร์เจนตินาและโคลัมเบียครับ มีการแพร่ระบาดพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับและยังไม่ลงนะครับสหรัฐอเมริกาวันนี้ครับขาลงแล้วลดลงเรื่อยๆครับเหลือเพียง 10,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับ ส่วนยุโรปครับเริ่มกำลังฟื้นตัวนะครับฝรั่งเศสถึงแม้เพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ก็ดีขึ้นครับเยอรมันดีขึ้นอังกฤษเท่าเดิมนะครับดีขึ้นแบบเท่าเดิม ยุโรปตะวันออกครับรัสเซียคงตัวและกำลังชะลอตัวลงลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนเอเชียตะวันออกครับญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเหลือ 1,000 คนต่อวันเท่านั้นเกาหลีใต้คงเดิมฮ่องกงคงเดิมครับ ส่วนอาเซียนครับอินโดนีเซียดีขึ้นนะครับเมียนมาวันนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเป็น 122 คนต่อวันนะครับฟิลิปปินส์ครับดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับมาเลเซียยังไม่ดีครับ ส่วนกัมพูชาและลาวยังมีการระบาดอยู่นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดี ข่าวเด่นในวันนี้ครับคือการที่องค์การอนามัยโลกได้ยอมรับและอนุมัติให้วัคซีน Sinovac เมื่อวานนี้เองนะครับให้ใช้ในกรณีฉุกเฉินได้ในคนที่มีอายุเกิน 18 ปีขึ้นไปโดยฉีด 2 โดสห่างกัน 2-4 สัปดาห์ครับ ติดตามข่าวโดยละเอียดเลยนะครับวันนี้มีคนติดเชื้อนี้แล้วทั้งโลกครับ171ล้าน9แสนคนตายไปแล้ว3ล้าน5แสนคนครับการระบาดในวันนี้กำลังลดลงการตายกำลังลดลงครับมาดูนะครับการระบาดของโลกวันนี้ครับจะมีการระบาดมาดูแผนที่สีแดงครับเป็นการสะสมของผู้ที่ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มถึงวันนี้นะครับส่วนที่เป็นสีแดงมีการ ติดเชื้อ มาก สีแดงอ่อน สีแดงเข้มนะครับติดมาก สีแดงอ่อนมีผู้สะสมน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับมีผู้สะสมเป็นจำนวนมาก ยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเอเชียมีน้อยกว่าครับแอฟริกามีน้อยกว่า ออสเตรเลียก็มีน้อยนะครับ ส่วนอีกภาพหนึ่งครับ ภาพที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันนะครับ จะแสดงให้เห็นโดยพื้นที่สีแดงคือมีการแพร่ระบาดแต่ละวัน มาก สีแดงสีส้มมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อย สีเหลือง สีแดงสีส้มปานกลางครับ สีเหลืองน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนครับว่าสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้นเป็นสีเหลือง เป็นสีส้มเกิดเป็นสีเหลืองครับ ส่วนยุโรปครับคล้ายกันครับ มีสีแดงบางประเทศ ในเอเชียส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีเหลืองครับ มีการแพร่ระบาดไม่มาก มีบางประเทศเท่านั้นนะครับ เช่นอินเดียตุรกีอิหร่านนะครับ แอฟริกาครับก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยครับ มีอยู่ที่เดียวคือแอฟริกาใต้สูงหน่อยนะครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยมากครับนะครับ ส่วนลาตินอเมริกาครับเห็นชัดเจนนะครับจากแผนที่มีสีแดงเข้มกับสีแดงสดนะครับ แสดงว่าจะมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงกับอย่างปานกลางอยู่เยอะครับ มาดูนะครับวันนี้ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 447,201 ราย วันนี้ลดลงครับ นะครับ มาดู 10 ประเทศแรกที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดลดหลั่นกันตามลงไปนะครับ ที่มีผู้ติดเชื้อมากลดหลั่นกันตามลงไปนี่ก็คือการสะสมของผู้ป่วยนะครับในแต่ละประเทศครับ อันดับที่1นะครับ สหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วนะครับคือหลัก 30 ล้าน 34 ล้าน1แสนคนครับ อันดับ 2 อินเดียครับมีผู้ติดเชื้อนี้แล้วนะครับ ระดับ 20 ล้านครับคือ 28 ล้าน3แสนคนนะครับอันดับที่ 3 ครับบราซิลครับมีผู้ติดเชื้อ COVID-19 ระดับ 10 ล้านครับคือ 16 ล้าน6แสนคน ถัดไปจาก 4 ถึง 10 นะครับเป็นระดับไม่ถึง 10 ล้านแต่มากกว่า 1 ล้านนะครับมาดูครับ อันดับที่ 4 ฝรั่งเศสครับ5ล้าน6แสนคน 5 ตุรกีครับ5ล้าน2แสนคน 6 รัสเซียครับ5ล้านกว่าคน 7 อังกฤษครับ4ล้าน4แสนคน 8 อิตาลีครับ4ล้าน2แสนคน 9 อาร์เจนตินา3ล้าน8แสนคน 10 เยอรมนีครับ3ล้าน6แสนคนนะครับมาดูอีกภาพหนึ่งครับ ภาพที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวัน ภาพนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่อยๆ นะครับและเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับมาดูครับอันดับที่1ครับอินเดียครับมีการแพร่ระบาด 130,000 คนใน 1 วันนะครับมากที่สุดในโลกนะครับการตายก็มากที่สุดในโลก 3,000 คนนะครับ อันดับที่2ครับบราซิลครับมีการแพร่ระบาดแต่ละวัน 77,000 คนนะครับนับว่าสูงของบราซิลนะครับอันดับที่3อาร์เจนตินาครับ4โคลัมเบียครับ2ชาตินี้เป็นชาติที่มีการแพร่ระบาดพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับและยังไม่ลงนะครับอันดับที่5ครับ สหรัฐอเมริกาครับ มีการแพร่ระบาดชนิดที่ว่า ลงมาเรื่อยๆนะครับวันนี้สหรัฐอเมริกาตกลงมาถึงอันดับ5เดิมเป็นอันดับ1ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สหรัฐอเมริกาดีขึ้นชัดเจนครับอันดับที่6ครับอิหร่านครับอิหร่านวันนี้ขาลงแล้วนะครับ7ครับฝรั่งเศสฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดต่อ1วันมากที่สุดในยุโรปครับแต่เป็นอันดับ7ของโลกก็แสดงว่าวันนี้ยุโรปดีขึ้นนะครับอันดับที่8ครับรัสเซียครับขาลงครับกำลังทรงตัวและกำลังจะลงเรื่อยๆนะครับอันดับที่9ครับตุรกีครับตุรกีวันนี้ขาลงเรียบร้อยครับอันดับที่10มาเลเซียครับมาเลเซียเป็นประเทศเอเชียนประเทศเดียวที่พุ่งขึ้นมานะครับมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงกว่าชาติอื่นวันนี้ก็ 7,000 คนใน1วันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเห็นภาพชัดเจนเลยว่าการแพร่ระบาดได้เปลี่ยนพื้นที่นะครับจากยุโรปและสหรัฐอเมริกามาเป็น ลาตินอเมริกาและเอเชียครับมาดูภาพนี้ครับจะเห็นภาพชัดนะครับ คือเฉพาะในทวีปยุโรปนี้เนี่ยจะมีประเทศ2ประเทศที่ติด อันดับ1ใน10ที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันมากนะครับก็คือฝรั่งเศสกับรัสเซีย แต่ว่าทั้งสองชาตินี้กำลังอยู่ในขาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยุโรปเริ่มดีขึ้นครับต่อไปนะครับประเทศอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือครับมีสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่มีติด1ใน10นะครับแต่ว่าวันนี้สหรัฐอเมริกากำลังขาลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทวีปอเมริกาเหนือก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันหนักตรงนี้ครับในเอเชียครับจะเห็นว่ามีอยู่4ประเทศที่ติด1ใน10นะครับก็คืออินเดีย ตุรกีอิหร่านและมาเลเซียนะครับ อินเดียแน่นอนครับเป็นหลักแสนต่อวันส่วนตุรกีกับอิหร่านวันนี้กำลังอยู่ในขาลงนะครับส่วนมาเลเซียครับกำลังขาขึ้นนะครับแล้วก็กำลังหนักในอาเซียนครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยิ่งเป็นปัญหามากก็คือ อินเดีย กับมาเลเซียในนี้นะครับ ส่วนลาตินอเมริกาครับเห็นภาพชัดครับว่าลาตินอเมริกายังมีการแพร่ระบาดเป็นสีแดงเข้มและก็สีแดงนะครับก็มีบราซิลอาร์เจนตินาและโคลัมเบียครับสามประเทศนี้ยังหนักอยู่นะครับ ทั้งบราซิลก็หนักนะครับ อาร์เจนตินาและโคลัมเบียครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเห็นชัดเจนนะครับว่าการแพร่ระบาดได้เปลี่ยนพื้นที่มาเป็นที่ลาตินอเมริกาและในเอเชียโดยเฉพาะยิ่งอินเดียนะครับ นี่มาดูครับ ในเอเชียประเทศอื่นอิสราเอลวันนี้นะครับแพร่ระบาดลดลงเหลือ36คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าฉีดวัคซีนได้อย่างเต็มที่นะครับมาดูจีนครับจีนอีกประเทศหนึ่งครับเป็นประเทศที่คุมได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบแต่ว่าคุมเข้มครับวันนี้เหลือเพียง23คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับถึงแม้มีการระบาดในประเทศบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงนะครับญี่ปุ่นเริ่มดีขึ้นแล้ว ระดับเหลือเพียง1,000 คนต่อวันเท่านั้นนะครับเกาหลีใต้เท่าเดิมครับฮ่องกง ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่วันนี้ยังมีการแพร่ระบาด7คนต่อ1วันนะครับ ส่วนอาเซียนครับ อาเซียนยังมีการแพร่ระบาดหลายประเทศครับนะครับมาดูครับอินโดนีเซียมีการแพร่ระบาดระดับ 5,000 คนใน1วันครับนับว่าดีขึ้นนะครับขออภัยครับ 4,000 คนครับนับว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ก็ยังมีการแพร่ระบาดอย่างมากอยู่วันนี้ 5,000 คนใน1วันนะครับส่วนเมียนมาครับตัวเลขเมียนมาวันนี้มากขึ้นกว่าเดิมเป็น122คนต่อวันนะครับมาเลเซียครับ ยังไม่ดีขึ้นนะครับมีการแพร่ระบาดวันก่อนถึง 9,000 คนวันนี้ก็ยังสูงอยู่ 7,000 คนใน 1 วันนะครับส่วนประเทศไทยครับ 2-3,000 คนต่อ 1 วันครับนะครับเวียดนามครับเวียดนามวันนี้นะครับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นจากสายพันธุ์กลายพันธุ์นะครับวันนี้200กว่าคนนับว่ามากของเวียดนามนะครับต้องติดตามต่อส่วนลาวและกัมพูชาครับจะมีการแพร่ระบาดต่อเนื่องลาววันนี้นะครับ17 คนนะครับ ส่วนกัมพูชาวันนี้ก็600กว่าคนนะครับนับว่าไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็หนักสำหรับกัมพูชาและลาวนะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคุมได้ครับออสเตรเลียถึงแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดในเมลเบิร์นแต่ว่าคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ เหลือเพียง10 กว่าคนเท่านั้นนะครับในออสเตรเลียนะครับ12 คนครับส่วนนิวซีแลนด์ครับวันนี้นะครับ ไม่มีการระบาดในนิวซีแลนด์มีอีกประเทศนึงครับที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นคือไต้หวันนะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด200 คนใน 1 วันนับว่าสูงของไต้หวันคือเดิมเท่ากับ0นะครับมาดูต่อครับ วันนี้องค์การอนามัยโลกได้ มีการอนุมัติให้วัคซีน Sinovac ของจีนนะครับใช้ในกรณีฉุกเฉินได้ในคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับและว่าเป็นก้าวใหม่ของวัคซีนของจีนครับอนุมัติครั้งนี้ทำให้ปลดล็อกหลายอย่างครับจากการที่โลกตะวันตกไม่เชื่อถือในวัคซีนของจีนนะครับอย่างน้อยทำให้ยุโรปยอมรับครับและที่ให้คนฉีดวัคซีนนี้เข้าประเทศได้นะครับรวมทั้งทำให้ประเทศต่างๆที่ใช้วัคซีน Sinovac มีความมั่นใจขึ้นนะครับเพราะว่าได้รับรองจากองค์การอนามัยโลกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กว่าจะถึงจุดนี้ครับจีนต้องต่อสู้มาขนาดหนักและอดทนเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าจีนยังไม่คุ้นกับการที่เอาผลิตภัณฑ์ระดับสูงออกสู่ตลาดโลกนะครับที่มีการแข่งขันกันอย่างมากนะครับจีน มั่นใจในเทคโนโลยีของตัวเองครับนะครับแต่ยังไม่คล่องตัวเรื่องของการทดสอบต่างๆนะครับเช่นขณะนี้ในเฟส 3นะครับวัคซีน Sinovac ของจีนนี้เนี่ยจีนได้ทำใน หลายประเทศครับเพราะประเทศจีนไม่มีเคสมากพอที่จะให้ทำทดสอบในเฟส 3นะครับก็พบว่าไปทำในประเทศ บราซิลตุรกีและอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียพบว่าทั้ง3ประเทศนี้นะครับตัวเลขต่างกันซึ่งอธิบายไม่ได้นี่ก็คือข้อด้อยของจีนนะครับโดยพบว่าอินโดนีเซียได้ผลถึง 65% นะครับตุรกีได้ผลถึง 91% แต่บราซิลครับ มีผล ถึง2ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ผู้ร่วมวิจัยทั้งหลายนี่เนี่ยจำนวนไม่มากพอนะครับจึงทำให้ไม่เกิดความให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือนะครับ จากบราซิลครับทีแรกนะครับผลออกมามีประสิทธิภาพ 78% นะครับแต่ต่อมามีใหม่ครับ ได้เพียง 50% นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งจีนอธิบายไม่ได้ยิ่งทำให้เกิดความข้องใจกันหลายประการครับนะครับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ย จีนยังไม่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์จึงไม่ค่อยมีคนน่าเชื่อถือนะครับแต่จีนก็ยังไม่ละความพยายามครับได้มาทดสอบต่อนะครับหลังจากการใช้จริงพบว่าการใช้จริงวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพดีมากครับนะครับ ที่อินโดนีเซียครับพบว่ามีประสิทธิภาพถึง 94% แล้วได้การทดสอบวิจัยในคนเป็นจำนวนกว่าแสนนะครับแล้วในชิลีครับก็ได้ผลครับ ป้องกันได้ถึง 80% นะครับ หลังจากได้ฉีดให้ประชากรไปแล้ว 41.5% ของประชากรนะครับ แล้วก็ยิ่งมั่นใจได้ยิ่งขึ้นเมื่อจีนได้ดีไซน์การทดสอบวิจัยอีกที่หนึ่งครับที่เมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองเซเรนาในบราซิลทั้งที่บราซิลทั้งประเทศมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะครับแต่เมืองนี้ครับจีนได้ใช้วัคซีน Sinovac ฉีดให้กับประชากร แทบทุกคนนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับก็พบว่านะครับโดยฉีดให้ผู้ใหญ่นะครับยังไม่ฉีดในเด็กแล้วก็ไม่ให้ฉีดในคนท้องคนให้นมลูกแล้วคนที่มีโรคเรื้อรังนะครับพบว่า มีความสำคัญนะครับ พบว่าหลังจากฉีดไปแล้ว ประมาณ5สัปดาห์นะครับ โดยฉีด2โดสโดสห่างกัน4สัปดาห์ครับฉีดไปได้ถึง 75% พบว่าการแพร่ระบาดได้ลดลงนะครับคนเสียชีวิตลดลง 95% คนมีอาการลดลง 80% คนเข้าโรงพยาบาลลดลง 86% นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ฉีดครบ2โดสแล้วไม่มีผู้ใดเสียชีวิตเลยหลังจากนั้น2สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ทำให้จีนยิ่งมั่นใจว่าวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพดีนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการข้างเคียงที่รุนแรงด้วย ในขณะเดียวกันคนในบราซิลนะครับมีติดสายพันธุ์ P1 ซึ่งเป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ถึง 60% เพราะฉะนั้นการที่ทดสอบในเมืองนี้ ในจำนวนที่ถึง 75% แล้วสามารถทำให้การแพร่ระบาดลดลงเป็นอย่างดีนะครับจึงเป็นตัวเลขที่บอกว่าการทดลองในเมืองนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่บอกว่าถ้าทำการทดลองประเทศที่ใช้วัคซีนตัวนี้นะครับจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใช้ไปถึง 75% แล้วการแพร่ระบาดจะลดลงคนตายลดลงครับคนเป็นก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้เลยนะครับว่าวัคซีน Sinovac อันนี้เนี่ย นะครับ มีประสิทธิภาพสูงมีผลต่อการสายพันธุ์กลายพันธุ์ P1 นะครับแล้วเกิดภูมิต้านทานหมู่หลังจากฉีดไปแล้ว 75% ของประชากรนะครับทำให้การแพร่ระบาดลดลงแล้วเด็กผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนพวกนี้ก็จะใช้ชีวิตได้เกือบเป็นปกติเลยนะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมืองนี้จึงเป็นต้นแบบของวัคซีน Sinovac ตัวนี้ครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเรานะครับเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์พร้อมใจกันทำงานตลอดพระบาทเพื่อส่วนรวมติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ